วันนี้ได้รางวัลอะไรกันบ้างคะเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนก็ได้
ครับผมพวกเรานะครับก็สายรหัสเทวดา Perfect 10 Liners นะครับก็ได้รางวัล Entertainment Program of the Year แล้วก็พวกเราทั้ง 3 คนเนี่ยเป็นตัวแทนของนักแสดงสายรหัสแล้วก็คนอื่นเนี่ยก็ไปติดเดินแบบกันอยู่ตอนนี้นะครับผม
ติดเดินแบบพูดเหมือนแบบติดแอคว่ะ
เหลือสามครับ เหลือสาม
ครับผมก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นรางวัลนี้ ถ้าแบบ ไม่มีทุกคนให้การ support เนี่ยมันจะไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นเลยก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การ support มาตลอดครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นบ้าน GMMTV พี่ถาพี่เอ็กพี่เอโกะแล้วก็พี่นิวผู้กำกับนะครับที่สร้างผลงานดีๆให้พวกเราแล้วก็พวกเราเป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆนะครับที่ทำให้ได้รางวัลนี้มาก็ขอบคุณแล้วก็วันนี้รู้สึกหายเหนื่อยเหมือนกันครับที่แบบชื่นใจมากๆครับก็ดีใจมากๆครับที่ได้รางวัลนี้
ครับผม
เก่งมากครับ
รางวัลผมรู้สึกเหมือนเขาทุกอย่างเลยเมื่อกี้ เอาไม่ได้
นิดนึงนิดนึงช่วยพูดหน่อย
โอเคไปเพื่อน
นานี้ไป
ครับในนี้ก็ได้รางวัล Entertainment Program of the Year เหมือนกันครับ High School Frenemy มิตรภาพคาบศัตรูนะครับครับก็อันนี้ก็เป็นพวกเรา 3 คนนะครับ เป็นนักแสดงในเรื่อง High School Frenemy ครับก็
ครับเป็นตัวแทนขอมารับรางวัลแทนครับ
ใช้เป็นตัวแทนครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณอย่างที่พี่ฟอสบอกเลยก็มีทั้ง GMMTV นะครับพี่ถาผู้ใหญ่พี่ใหญ่ผู้ใหญ่ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ทางบริษัทบาเลมยูนะครับพี่ฝนแล้วก็แฟนคลับนะครับขอบคุณที่แบบให้การ support พวกเราที่ดีมากนะครับให้การตอบรับที่ดีมากจนทำให้พวกเราวันนี้ก็ดีใจแล้วก็หายเหนื่อยมากเยอะๆมากเลยครับ
ครับ
เรื่องนี้ให้อะไรกับพวกเราบ้าง
เอาใครก่อนดีครับ เอาฟังผม โอ้จริง ๆก็ พวกเราเหมือน ก็เติบโตมาด้วยกันแบบในช่วงระยะเวลาถ่ายซีรีส์แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างครับ แล้วก็จนพอมาถึงจุดนี้ก็แบบมันดีใจที่ผ่านมันมาได้ แล้วพอเรามองย้อนกลับไปมันก็แบบมี memory ที่แบบเราคิดถึงอะไรเงี้ยหรือว่าเรามีความคิดถึงแล้วก็ อยากทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันก็ทำให้เราเติบโตขึ้นครับ
ใช่ ผมว่าเหมือนแบบมันเป็นซีรีส์ที่ เป็นจุดรวมตัวของพวกเราอะครับแบบบางคนเราก็อาจจะแบบไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ครับ
แล้วก็มาเจอกันที่เรื่องนี้รวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างพวกเราศิลปินกับแฟนคลับด้วย
ใช่
ก็บางคนก็เพิ่งมาแบบ
น้ำตาไหล
ค้นพบกับเราจากเรื่องนี้ใช่ครับ ก็มันเป็นแบบว่า เป็นฟันเฟืองที่ทำให้เราได้เจอกันครับ
มันหลอกจริงนะเนี่ยมันหลอกจริงนะ
เปล่า
ครับผม
ไฟ วันนี้ตาอ่อนแอ
ครับ
หน้าหมาจิ้ม
ครับผมก็ฝั่งเราก็เหมือนกันครับผมด้วยจริงๆนักแสดงทุกคนนะครับก็เรื่องสายรหัสเทวดาเนี่ยก็ถ่ายทำกันมาโอ้โห ค่อนข้ามปีเหมือนกันเนาะก็เกือบปีครับผมใช่จริงๆก็เหมือนกันครับเราก็ผูกพันมากๆครับผมแล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับครับผมที่แบบติดตามพวกเรามาเนาะตั้งแต่จริงๆตั้งแต่คิวแรกที่เราถ่ายกันเลยแล้วก็จนถึง
ข้ามปีเลย
EP สุดท้าย Final EP แล้วก็ยังมาตาม support พวกเราเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าได้จาก ซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็คือมิตรภาพของนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนที่เราได้ร่วมเดินทางมาก็มันเป็นประสบการณ์ที่พวกเราทุกคนเนี่ยจะไม่ลืมเลยแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เราทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นการเหมือนจบการศึกษาแล้วแต่ว่าก็ยังไม่สุดท้ายเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีผลง แยกๆกันต่อๆไปอีกก็ยังไงก็ฝากติดตามของนักแสดงของพวกเราทุกคนบ้าน GMMTV ด้วยนะ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
อ่ะฟังสักนิดสักนิดก็ได้ประสบการณ์ดีๆครับเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของฟังด้วยก็ขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆทุกคนที่ให้การต้อนรับดีแล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยครับ
ครับผมก็ เรื่องนี้ให้ ผมมีงานเพิ่มอีก1 ปีครับ ไม่งั้นผมอาจจะว่างไปเลยหลังจากจบแฟนผมไปแล้วแต่ว่า สิ่งที่มากกว่านั้นคือทำให้พวกเราทุกคนได้มาเจอกับ ฮัทเชยได้เจอฮัทเชย ได้เจอฮัทเชยไปเลยครับ ได้เจอกับแฟนคลับที่น่ารักหลายๆคนเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เราได้รู้จักคนใหม่ๆมากขึ้นอย่างเราเคยเล่นหลายๆเรื่องทุกคนเคยเล่นเรื่องของตัวเอง
ครับ อืม
ต่างๆนานาแต่ว่าเรื่องนี้มันทำให้เรารู้จักใครหลายๆคนมากขึ้นครับก็อยากขอบคุณแฟนคลับแหละโดยรวมทั้งหมดทำให้เรามายืนจุดนี้ได้ทั้งหมด
ครับ
ครับ
อันนี้ได้รางวัลแล้วแล้วเงินรางวัลรับตรงไหนครับหรือว่า
อ๋อไม่มีไม่มี
ไม่มีอ๋อไม่มีเงินรางวัลเหรออ๋อผมตอนเป็นนักกีฬามาได้เงินรางวัลด้วยไงอ๋อไม่มีมีแต่อ๋อถ้วยอ่ะโอเคโอเคครับ
อาจจะยัง อาจจะยังนะ
ไม่มีโอเคครับโทษทีครับ ครับผม
ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ